ฟาดกลับชาวเน็ต move on แบบสวยๆไปแล้วสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่ง อุ้ม ลักขณา หลังจากออกมาประกาศเลิกรากับสามีบอลกฤษณะไปแล้ว ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆรวมถึงตอนนี้ก็เห็นภาพของอุ้ม ลักขณาที่กลับมาสดใสในโซเชียล แต่ล่าสุด สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่ออุ้ม ลักขณาก็ได้ออกโพสต์ภาพในอินสตาแกรมอีกครั้ง ซึ่งนอกจากไลค์และคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ชมความสวยของอุ้มแต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แนะนำเรื่อง SEX และชีวิตคู่ ซึ่งชาวเน็ตรายดังกล่าวได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า พอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนใหม่ และไม่มี SEX กับคุณอุ้มมาสามปีแล้วบางที SEX ก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ลูกก็สำคัญ เช่นกันแต่สามีก็สำคัญเช่นกัน เห็นพี่อุ้มอยู่แต่กับลูกใช่ค่ะลูกคือคือทุกอย่างของแม่พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะ แต่รักครั้งหน้าเริ่มใหม่เนื้อปรับความเข้าใจกันกันกับแฟนนอนกับลูกบ้างนอนกับสามีบ้าง ถ้าขาดลูกไม่ได้ก็ให้ลูกนอนด้วยกันเลยสามคน ยิ่งดีค่ะไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะแค่แนะนำเฉยๆค่ะถ้าพิมพ์ไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะไม่อยากให้ชีวิตคู่ของคุณอุ้มต้องเป็นแบบเดิมค่ะ และทางด้านอุ้ม ลักขณาเมื่อได้อ่านแล้ว ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ฟาดสวนกลับทันทีว่า ผิดค่ะคุณเข้าใจผิดนะคะรอฟังทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้รู้จริงแค่คิดไปเองไม่ควรพูดเนื้อมันไม่มีประโยชน์ไรเลยค่ะ และหลังจากที่อุ้ม ลักขณาคอมเมนต์ชาวเน็ตคนดังกล่าว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอโทษเช่นกันว่า และเคนายุงต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าอ่านข่าวแล้วเข้าใจผิดตรงไหนกราบขออภัยด้วยค่ะ